ภพอธิษฐาน หทัยตามมาทันพอจะได้ยินบทสนทนาของคนทั้งคู่ชัดเจน กรามเธอขบแน่นเข้าหากันด้วยความเจ็บปวด เจ็บใจกับการที่ถูกพ่อของลูกทรยศหักหลังเธอ เมื่อสองหนุ่มสาวเคลื่อนกายห่างออกไปจากระยะสายตาแล้ว หญิงสาวจึงได้ทุบกำปั้นแรงๆไปยังต้นฉำฉาจนข้อนิ้วแตกเป็นแผล แต่ทว่าเท่านี้ยังไม่ได้แม้เพียงเศษเสี้ยวของความเจ็บที่แทรกซึมอยู่ในหัวใจของเธอ เจ็บ เธอเจ็บจนพูดอะไรไม่ออก เขาเป็นสามีเธอ เป็นพ่อของลูก ถึงทุกอย่างจะเป็นการทอดสะพานของเธอเอง แต่อาคิราไม่มีสิทธิ์ทอดทิ้งเธอไปหาผู้หญิงคนอื่น หากไม่มีมณิสาสักคน เขาก็จะรักเธอคนเดียว แค่ไม่มีแกทั้งนิด หญิงสาวเค้นเสียงรอดไรฟัน มองตามอย่างทิศทางที่มณิสาเพิ่งจากไปอย่างหมายมาด แค่ไม่มีมัน ไม่มีมัน หากใครมาเห็นสายตาของหทัยตอนนี้คงสะดุ้ง เพราะดูร้ายกาจน่ากลัว แตกต่างจากใบหน้าสวยหวานของเธอโดยสิ้นเชิง หลังส่งออเดอร์เสื้อผ้าล็อตใหญ่ในงานกีฬาสีระดับจังหวัด เวลาก็คาบเกี่ยวเข้ากับช่วงปีใหม่ ทางโรงงานจึงจัดงานเลี้ยงฉลองรายได้เกินคาดหมายที่ตั้งเอาไว้ ทางพนักงานแต่ละแผนกต่างเตรียมจัดการแสดงกันอย่างเต็มที่ เพราะมีรางวัลใหญ่เป็นเงินสด สองพัน บาทสำหรับแผนกที่การแสดงถูกใจอนันต์ แผนกของมานิสาคิดกันไว้ว่าจะแสดงละคร หญิงสาวตั้งใจกับงานนี้มากเพราะอยากได้รางวัล หากชนะหลังจัดสรรปันแบ่งรางวัลกันแล้ว ก็ตกคนละหลายร้อยบาท เวลานี้อะไรเป็นเงินเป็นทอง เธอก็ทำทั้งนั้น เพราะต้องการเงินมาใช้จ่ายในการรักษาแม่ อาคิราในฐานะผู้จัดการแผนกขอร่วมแสดงด้วย หทัยเองก็ไม่ยอมแพ้ ขอเล่นด้วยเช่นเดียวกัน อาคิรากับหทัยนั้นรับเล่นด้วยเหตุผล คือเพราะมานิสา เพียงแต่จุดหมายตรงข้ามกัน การแสดงครั้งนี้เป็นการแสดงละครโศกนาฏกรรมผลงานชื่อดังของวิลเลียมเชคสเปียร์ โรมิโอและจูเลียส ซึ่งมีฉากสำคัญ ฉากสำคัญสำหรับจูเลียสที่รับบทโดยมณิสา การซักซ้อมใช้เวลาราวๆสามวันก่อนการแสดง เนื่องจากการแสดงแบบนี้เป็นครั้งแรกที่พนักงานได้เห็น จึงได้รับความสนใจมากเป็นพิเศษ หทัยแทบตามตัวอาคิราไม่พบ เพราะเขาจงใจหลบหน้าเธอ ถึงขนาดไม่เข้าโรงงาน แต่วันนี้เป็นการซ้อมการแสดงครั้งแรก เขาจึงจำเป็นต้องมา สถานที่ซ้อมก็คือสนามหญ้าหลังโรงงาน ทันทีที่เจอหน้าเขา หญิงสาวก็เสียงห้วนเข้าใส่ พี่เล็กจงใจหลบหน้าหทัย หทัย นี่มันที่ทำงานนะ เกรงใจคนอื่นบ้างสิ ชายหนุ่มดึงตัวเธอหลบไปอีกด้าน โชคดีมานิสายังไม่เข้ามาซ้อม ไม่อย่างนั้นเธออาจจะโกรธจนไม่ยอมให้โอกาสเขา เขาพลาดเอง พลาดที่พลั้งเผลอมีอะไรกับหทัย ตอนนี้เขาเองก็คิดจนหัวแทบระเบิดว่าจะหลบเลี่ยงหทัยอย่างไร แบบบัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่น เธออยากได้อะไรเขาก็หามาให้ได้เธอทั้งนั้น ขอแค่ให้หทัยยอมปล่อยเขาไป เขารักมานิสาไม่อาจแบ่งปันหัวใจให้กับผู้หญิงคนอื่นได้ ปล่อยหทัยนะคะทำไมต้องลากมาแบบนี้เกิดหทัยหกล้มไปใครจะรับผิดชอบลูกเรา หญิงสาวสะบัดแขนให้หลุดจากการจับของเขาชายหนุ่มหัวใจแทบหยุดเต้นเมื่อได้ยินประโยคท้ายของเธอไม่เชื่อหูจึงต้องละล่ำละลักถามเสียงสั่น หทัยว่าอะไรนะ หทัยท้องค่ะท้องกับพี่เล็กได้ยินชัดไหมคะ หญิงสาวส่งเสียงดังอย่างต้องการประกาศให้คนอื่นๆได้ยินโดยเฉพาะมณิสา ไม่จริงอะ ซุ้มเสียงของชายหนุ่มแผ่วหวิวราวกับริมฝีปากไม่ได้ขยับเขารู้สึกแสบไปทั่ววงหน้าเหมือนถูกทุบด้วยของแข็งแล้วสาดทับด้วยน้ำเกลือหรือไม่ฟ้าก็คงถล่มทลายลงมาตรงหน้าเขาหทัยท้องท้องในตอนที่เขาเพิ่งทำให้มณิสาใจอ่อน นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันความผิดพลาดเพียงไม่กี่ครั้งของเขาจะไม่มีทางแก้ไขได้เลยเหรอ ทำไมจะไม่จริงพี่นอนกับหทัยผู้หญิงกับผู้ชายนอนด้วยกันทำไมจะท้องไม่ได้ แต่มันก็แค่สามครั้งเองนะหทัย ชายหนุ่มทำสีหน้ายุ่งยากใจความจริงที่มาเร็วเกินกว่าที่เขาจะตั้งรับทันแล้วแบบนี้เขาจะทำอย่างไร สามครั้งหรือว่ากี่ครั้งมันก็ท้องได้ทั้งนั้นแหละพี่ก็ต้องรับผิดชอบด้วยนะหรือพี่จะเลือดเย็นพอที่จะให้อาไทยเอาลูกออกคิดให้ดีด้วยนะคะเพราะว่าเด็กนี่มันเลือดเนื้อเชื้อไขของพี่ หญิงสาวชี้มือมาที่ท้องตัวเองแล้วทำท่าจะทุบ ชายหนุ่มจึงรีบดึงข้อมือเธอไว้แล้วตวาด อย่านะหทัย ถ้าพี่กลัวมันตายก็แต่งงานกับอาไทยซะ หญิงสาวยื่นคำขาดทำให้หัวสมองของอคิราหมุนติวเขาจะบอกมานิสาว่าอย่างไรเขาทรยศต่อความเชื่อใจของเธอ ผมรักนิด พี่รักมันไม่ได้เพราะพี่เป็นของอาไทยพี่จะต้องรักอาไทยคนเดียวเท่านั้นได้ยินไหม หญิงสาวตวาดจนเดี๋ยวนี้ขณะเธอตั้งท้องลูกของเขาอคิราก็ยังย้ำกับเธอว่ารักมัน ผมหลอกตัวเองไม่ได้พอๆกับที่หลอกอาไทยไม่ได้ เขาบอกด้วยเสียงเฉยชาตอนนี้เขาไม่มีอารมณ์จะพูดหรือถนอมน้ำใจใครทั้งนั้น สักวันพี่จะต้องรักหทัย ไม่มีวันนั้นหรอกหทัยในเมื่ออาไทยใช้วิธีนี้เพื่อบีบบังคับให้ผมต้องแต่งงานกับอาไทยผมก็จะแต่งเพราะผมต้องรับผิดชอบต่อเด็กที่กำลังจะเกิดมาแต่ขอให้อาไทยทำใจไว้ด้วยว่าจะได้ผมไปแต่ตัวเท่านั้นเพราะหัวใจของผมมีให้กับนิดคนเดียว นี่ หญิงสาวกรีดร้องกระทืบเท้าอย่างเจ็บใจ อาคิรามองด้วยสีหน้าเฉยชาแล้วเดินกลับไปรวมกลุ่มกับคนอื่นมานิสามาถึงแล้วเธอส่งยิ้มสดใสมาให้แต่เขายิ้มตอบด้วยรอยยิ้มแห้งแล้ง แห้งแล้งแบบที่สุดตั้งแต่เคยยิ้มมาเขาจะบอกเธออย่างไรมานิสาถึงจะไม่โกรธไม่เกลียดเขา หากไม่ได้แต่งงานกับเธอเขาก็ยังอยากคงความรู้สึกดีๆที่มีต่อกันเอาไว้ ชาตินี้เขากับเธอคงมีกรรมถึงได้มีอุปสรรคมากเหลือเกินเขาตามรักตามจีบเธอมานานหลายปีแต่มานิสาไม่มีทีท่าใจอ่อนเธอปิดทางสำหรับเขาทุกประตูแต่เมื่อความจริงใจของเขากำลังทำให้เธอใจอ่อนแต่เขากำลังจะกลายเป็นพ่อคนไม่ว่าจะโดยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ต้องรับผิดชอบ เกือบมาสายนะคะ หญิงสาวทักขึ้นชายหนุ่มเพียงแต่ยิ้มให้ยังไม่ทันจะพูดอะไรกับมานิสาหทัยก็สาวเท้าเข้ามาคล้องแขนเขาเอาไว้ มาช้าจังเลยนะ ฉันยุ่งทั้งวันเลยมีออเดอร์เพิ่มอีกมณิสายังคร้ามเกรงกับสายตาของหทัยที่มองตอบเธอมาอย่างมุ่งร้ายรสมือคนของหทัยยังอยู่ในความทรงจำและคำขู่นั้นยังก้องอยู่ในหูสายตาของหทัยในวันนี้ดูน่ากลัวกว่าครั้งไหนๆฉันกำลังจะมีข่าวดีเร็วๆนี้หทัยบอกแล้วปลายตามองอคิราที่วางหน้าไม่ถูกเป็นไปได้อยากแทรกตัวผ่านเนินดินที่ยืนอยู่ลงไปเสียจะได้ไม่ต้องทนอยู่ในสถานการณ์ชวนอึดอัดอย่างนี้ ข่าวดีเหรอ ข่าวดีของฉันกับพี่เล็ก หญิงสาวเหลือบตามองอคิราเพื่อรอดูว่าชายหนุ่มจะปฏิเสธหรือไม่แต่เขาก็ยังยืนเฉยอยู่มณิสากัดริมฝีปากไม่ถามอะไรต่อ สาวๆมาซ้อมกันได้แล้วจ้ะผู้ฝึกซ้อมละครเวทีครั้งนี้คืออาจารย์จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เธอเป็นญาติสนิทของอาไทยซึ่งขอร้องให้มาช่วยซ้อมเพราะอยากเอาหน้ากับอคิราเพราะตัวญาติของอาไทยคนนี้ก็สอนการแสดงให้กับนักศึกษาในมหาวิทยาลัย เรื่องนี้อย่างน้อยก็สองปีต่อหนึ่งครั้งบทละครถูกแจกจ่ายอาคิรารับบทโรมิโอมานิสารับบทจูเลียสส่วนอาไทยรับบทที่เพิ่มเติมมาเพื่อให้บทละครมีสีสันสำหรับคนไทยคือจูเลียผู้หญิงที่ทางครอบครัวของโรมิโอหมายมั่นให้แต่งงานกันตัวร้ายที่ร้ายอย่างแสบทรวงเอาเถอะเธอจะให้มันเป็นนางเอกในวาระสุดท้าย การซักซ้อมผ่านไปได้ด้วยดีทุกคนเล่นได้สมบทบาทราวกับเป็นนักแสดงมืออาชีพถึงจะยังไม่ใช่การแสดงจริงก็ทำให้ใครหลายคนหลั่งน้ำตาออกมาได้เพราะบทประพันธ์เรื่องนี้ถือเป็นบทละครที่เศร้าตั้งแต่ต้นจนจบแม้แต่มานิสาเองก็อดร้องไห้ไม่ได้ อะไรกันนิด อินขนาดนั้นเลยเหรอ อาคิราฉุดตัวเธอให้ลุกขึ้นเมื่อการซ้อมเสร็จสิ้นและหญิงสาวยังไม่หยุดร้องไห้ คำมันเศร้านี่คะ เป็นบทละครที่ลึกซึ้งกินใจจริงๆอาคิรายื่นผ้าเช็ดหน้าให้หญิงสาวซับน้ำตารู้สึกว่าเรื่องของตัวเองนั้นเศร้ายิ่งกว่าในละครซะอีกเขาจูงมือเธอออกมาจากลานกว้างตลอดเวลามีสายตาของหทัยมองตามอย่างเจ็บปวดทำให้มณิสาบิดข้อมือออกปล่อยเถอะค่ะ นิดคือผม นิดชอบความสงบไม่อยากเป็นมือที่สามของใครค่ะ หญิงสาวบอกแล้วส่งยิ้มบางๆให้เขาเหลือบตามองหทัยอีกครั้งแล้วเดินเลี้ยวออกไปทันทีนิดฟังผมก่อน ชายหนุ่มขยับตามแต่ไม่ทันเมื่อหญิงสาวเดินเลี้ยวออกไปเสร็จแล้วจึงได้เดินคอตกกลับเข้ามาตามเดิม หทัยกอดอกมองอยู่ไม่ไกลจึงเดินเข้ามาหา พะเนาพะนอกันพอหรือยัง อาคิราทำสีหน้าเหนื่อยหน่ายเดินหนีแต่หญิงสาววิ่งมาดักหน้า พี่ไม่มีสิทธิ์เดินหนีหทัย มันจะมากไปแล้วนะหทัยคุณไม่ใช่เจ้าชีวิตผมนะ แต่พี่เป็นของหทัยเป็นพ่อของลูกหทัยลืมไปแล้วเหรอ หญิงสาวเสียงดังเรียกให้ใครหลายคนที่ยังไม่กลับหันมามอง อาคิราดึงแขนเธอให้หลบไปอีกด้าน อยากให้เรื่องรู้ถึงหูใครต่อใครหรือไง รู้ก็ดี หทัยไม่มีอะไรต้องเสียแล้ว อีกหน่อยทองก็โตออกมาประจานความไม่รับผิดชอบของพี่อยู่ดี หญิงสาวสะบัดแขนให้หลุดจากมือเขา ถ้าพี่ไม่บอกนางนิดเรื่องของเรา หทัยจะไปบอกมันเอง อย่านะหทัย เรื่องนี้ผมจัดการเองได้ ห้ามพูดหรือทำอะไรให้นิดกระทบกระเทือนใจ ไม่อย่างนั้นละก็จะไม่ได้เห็นหน้าผมอีก คำขู่ของชายที่ขึ้นชื่อว่าสามีทำให้หญิงสาวแทบสะอึก พี่แคร์มันมากขนาดนั้นเลยเหรอ นิดเป็นยิ่งกว่าชีวิตของผม จำไว้นะหทัย คุณทำสำเร็จที่ได้ตัวผม แต่ไม่มีทางได้หัวใจ จำไว้ เขาตอกย้ำถ้อยคำเดิมแล้วเดินเลี้ยวออกไป หทัยมองตามหลังแล้วทรุดตัวลงกับพื้น กรีดร้องแล้วทุบแรงๆไปบนพื้นดินแข็งๆ ท่ามกลางความตกใจของใครหลายคน การแสดงเริ่มต้นขึ้นเมื่อพนักงานของบริษัทเริ่มหลั่งไหลกันเข้ามาในงาน พื้นกว้างด้านหลังโรงงานดาลดาดด้วยโต๊ะจีนสีแดงเต็มพื้นที่ อนันต์และบรรดาหุ้นส่วนของโรงงานนั่งบนโต๊ะด้านหน้าสุด การแสดงแรกบนเวทีจำลองชั่วคราวเป็นการเต้นโชว์หมอลำที่มีหางเครื่องเกือบสิบคนในชุดวับแวม พราวระยับเมื่อสะท้อนกับแสงไฟ ตามมาด้วยการร้องเพลงสากลของฝ่ายขาย จนมาถึงฝ่ายผลิตที่มณิสาเป็นหัวหน้า เวทีประดับตกแต่งใหม่อย่างรวดเร็วด้วยฝีมือคนงานที่เตรียมอุปกรณ์ทุกอย่างไว้แล้ว ด้วยฉากเมืองเวโรนาที่มีสองตระกูลใหญ่มีความร่ำรวยและเกียรติเสมอกัน คือตระกูลมอนตคิวและคาปูเลตซึ่งไม่ถูกกันมาช้านาน ม่านสีดำรูดออกทั้งสองด้านเผยเห็นฉากงดงามตระการตา เสียงปรบมือเบื้องล่างดังกึกก้อง เรื่องเริ่มขึ้นเมื่อโรมิโอแห่งตระกูลมอนตคิวได้แอบแฝงกายเข้ามาในงานเลี้ยงของตระกูลคาปูเลตและได้พบกับจูเลียต เพียงทั้งคู่สบตากันก็ตกหลุมรักในกันและกันทันที แต่กลับมีอุปสรรคเพราะความบาดหมางกันของสองตระกูลที่มีมานานหลายชั่วอายุลูกหลาน นางผู้เป็นประดุจแสงโคมเจิดจ้าราวกับดวงดาวกระพริบยามค่ำคืน หรืออัญมณีหาค่าไม่ได้ ช่างงามเหนือคำบรรยาย พระเจ้าส่งนางผู้สวยเด่นฟ้ามายังโลกา นางทำให้หัวใจข้าเต้นแรงระส่ำ ตาเอ๋ย ข้าไม่เคยเห็นใครงามจริงเท่าคืนนี้ ฉากที่โรมิโอกับจูเลียตครั้งแรกผ่านไป มาถึงฉากที่ความรักเกิดปัญหาหนัก เพราะความขัดแย้งของตระกูลทั้งสอง และพ่อแม่ต้องการให้โรมิโอแต่งงานกับจูเลีย เธอเป็นคาปูเลต โอ้พระเจ้า ชีวิตรักของเราถูกขวางกั้นด้วยความแค้น อาคิราผู้สวมบทโรมิโออยู่ในชุดเสื้อเชิ้ตสีขาวตัวยาวเลยสะโพก สวมทับด้วยแจ็คเก็ตสีดำฉลุลวดลายทาง สีขาวพองฟู ตรงปกคอเสื้อและกางเกงหนังรัดรูปทะมัดทะแมงด้วยรองเท้าบูททรงสูงกอดประคองหญิงคนรักเอาไว้ นับแต่นั้นทั้งสองก็ได้ผูกพันกันด้วยความรักไปจนตลอดทั้งคืน ก่อนฟ้าสางโรมิโอให้สัญญาว่าจะแต่งงานกับจูเลียต เขาจะพาเธอไปหาบาทหลวงรอเลนให้ทำพิธีงานแต่งให้ที่โบสถ์ โรมิโอกับจูเลียตได้จัดงานแต่งงานกันอย่างลับๆ นอกจากบาทหลวงไม่มีผู้ใดรู้เห็น ฉากต่อมาเป็นฉากเมอร์คิวซิโอ เพื่อนรักของโรมิโอเกิดการทะเลาะกับน้องชายของจูเลียต และน้องชายของจูเลียตก็ได้ฆ่าเพื่อนรักของโรมิโอตาย โรมิโอโกรธมากจึงได้พลั้งมือฆ่าน้องชายของจูเลียตตาย โรมิโอจึงได้รับคำตัดสินให้เนรเทศออกนอกเมืองตลอดกาล ฉากใกล้ดำเนินถึงจุดจบ จูเลียตต้องแต่งงานโดยที่จูเลียตไม่ต้องการ จูเลียตจึงพยายามหาทางที่จะหลีกหนีงานแต่งงาน เมื่อจูเลียตได้รู้เรื่องยาวิเศษที่ทำให้เหมือนตายแล้ว แต่จริงๆยังไม่ตาย จึงคิดจะกินเข้าไปแล้วกะว่าพอเรื่องแต่งงานไปถึงหูโรมิโอ โรมิโอมาถึงนางก็จะฟื้นพอดี โรมิโอ ข้าจะดื่มเพื่อท่าน จูเลียตผู้รับบทโดยมานิสารินยาพิษใส่ในถ้วยกระเบื้องเคลือบ หัวใจของหญิงสาววับวิว รู้สึกอินกับบทบาททั้งที่รู้ดีว่าน้ำที่รินจากกาก็เป็นเพียงแค่น้ำชาธรรมดาเท่านั้น หญิงสาวกระดกถ้วยยาพิษเข้าปาก ความร้อนวาบแล่นผ่านลำคอล่วงสู่ท้อง ครู่เดียวก็ปวดท้องจนร้องครวญครางบนเวที แต่ทุกคนก็ยังไม่เอะใจ เพราะคิดว่านั่นเป็นการแสดง เพียงแต่ดูสมจริงสมจังมากจนบางคนมองลุ้นอย่างใจหายใจคว่ำ ท่ามกลางอาการทุรนทุราย หญิงสาวฟุบตัวลงบนตั่งเตี้ย ดวงตาพร่าพราวจับไปยังมุมหนึ่งด้านหลังฉาก ดวงตามุ่งร้ายของหทัยกระทบกับสายตาพร้อมกับรอยยิ้มเยาะหยัน ที่ทำให้เธอรู้ได้ทันทีว่าเป็นฝีมือของใคร แต่ก็สายเกินไปที่จะร่ำร้องหาความเป็นธรรม มานิสาแสบร้อนไปหมดทั้งร่าง ลมหายใจขาดห่วง ในความมืดมิดใบหน้าของอาคิราลอยเด่น เพราะเขาเธอถึงต้องจบชีวิตลงก่อนวัยอันควรอย่างนี้ เกิดชาติไหนๆ ลูกขอสาบานว่าลูกจะไม่มีวันรักผู้ชายคนไหน และจะเกลียดผู้ชายคนนี้ทุกภพทุกชาติ อาคิราอนันตภพ หญิงสาวพึมพำได้เพียงเท่านั้น มัจจุราชก็ยื่นมือมารับดวงวิญญาณของเธอไป ม่านรูดปิดได้ไม่นาน เสียงเอะอะโวยวายก็ดังขึ้น เมื่อมานิสานอนแน่นิ่งไม่ไหวติงอยู่บนตั่งเตี้ยตามเดิม ทั้งที่ถึงเวลาเปลี่ยนฉากใหม่ และเมื่อคนดูแลฉากมาเขย่าปลุกก็กรีดร้องออกมาสุดเสียง เสียงร้องนั้นทำให้อาไทยยิ้มเยือกเย็นอยู่คนเดียวในมุมมืด หญิงสาวเลื่อนมือมากลุ่มที่ท้องของตัวเองแล้วบอกผะแผ่ว ฝากไปถึงอีกหนึ่งชีวิตในครรภ์ ลูกรัก แล้วพ่อก็จะกลับมาเป็นของเรา อาคิราแต่งตัวอยู่ด้านหลังได้ยินเสียงเอะอะจึงวิ่งมาดู หัวใจเขากระตุกวูบกับสภาพอ่อนระทวยบนตั่งเตี้ยของมณิสา เกิดอะไรขึ้น นิดค่ะ นิดเป็นอะไรก็ไม่รู้นิ่งไปเลยอ่ะ ใครคนหนึ่งละล่ำละลักบอกเขา ชายหนุ่มจึงรีบประคองเธอให้ลุกขึ้นทว่าเนื้อตัวเย็นเฉียบเหมือนร่างปราศจากวิญญาณของเธอทำให้เขาใจหาย นิดตื่นสิ นิด เขาตบใบหน้าของเธอแรงๆทว่าหญิงสาวไม่มีปฏิกิริยาตอบสนอง เขาตะโกนขึ้นมาอย่างบ้าคลั่ง อุ้มร่างไร้วิญญาณนั้นลงไปจากเวที ท่ามกลางความโอลหม่านของละครเวทีเรื่องนี้ กัณฐิการู้สึกเย็นวูบขึ้นที่ลำตัว แล้วเธอก็ถูกมือที่มองไม่เห็นกระชากออกไปจากร่างของมณิสา สะดุ้งสุดตัวเมื่อเธอถูกผลักให้ลอยขึ้นไปบนชั้นบรรยากาศ แล้วถูกลมกลุ่มใหญ่ม้วนตัวเข้าไปในนั้น แล้วทุกอย่างก็สงบลง เธอเริ่มขยับเขยื้อนร่างกายไปมา